Call it the fuse, he's a rocket and he's ready to go. 'Cause now the countdown is started and it's ready to blow. He's got the dope sound bumping and it's stereo, kicking ass fast, putting on a show. Go on and get yourself together, there's no time to rest. And if you
สวัสดีครับพบกับรายการ RK Casting Gamer ครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเกม Point Blank นั่นเองนะ หรือชื่อย่อๆก็เรียกว่า PB นั่นเองครับภาษาบ้านๆนะ เรามาอยู่กับโหมดชื่อว่าโหมดอะไรนะ Killing Machine เหี้ยอะไรไม่รู้อะโหมด สังหารเครื่องจักรอะครับ
หุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์960องศา
นะครับ มันเหนือยิ่งกว่าโปรนะฮะ แม่งโปรโคตรๆนะฮะโกงยิ่งกว่าโปรนะฮะเชี่ยแม่งเหนือชั้นมากนะ โอเคครับเราไปชมกันนะ แม่งกูอยากเจอมานานแล้ว
หุ่นยนต์ศิลปะ
มันจะเป็นยังไงครับเรามาดูกันนะ เฮ้ยยู
เอ้ยใครปรับยศดาววะ
เอ้ย วิ่งโกยไอ้เหี้ย
ปรับยศดาวทำไมโอ้ลมป่าป่าอาจตายหรอก โอ้
โอ้ยเชี่ยเพชรแม่ง
อะโยนแตกใช่ไหม
เอามึงโยนให้มันทำไมเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเราให้ปืนบอทไปนะไอ้เหี้ยโอ้โห
ว้า ว
แต่ก่อนกูจำได้ไม่ใช่เหรอว่าบอทมันยิงปืนนะ เอ้ยเอ้ย
ปืนเลเซอร์ปืนเลเซอร์เออ
เอ้ย
อุ้ย กิฟ
ชิบหาย
เอาลูกซอง ใช้ลูกซองดีกว่าจะได้จัดการเรื่องเดียว
ทางนี้ครับตามมา เอาเยี่ยมไปไหน นู่น
โอ้โห
โดนแดก
เอามันเอาลูกซองไปแล้ว
เหี้ยยิงกูตายไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยโอ้
เออเอาเฮ้ยเฮ้ย
เอาแดกปืนแดกปืนไม่แดกครับมันมีปืนลูกซองอยู่แล้วไม่ใช่วะ ยิงใกล้คนหรือเปล่า ยิงไม่ตายอ่ะโอ้โหยิงใกล้คนน้อยนะ
นี่เราสอบว่าใช่คนหรือไม่ เอาเฮ้ย
เฮ้ย
แบ็คยิงแบ็คยิงเฮดช็อตเลย
เจ็ดแม่ง เฮ้ย
เดี๋ยวไอ้เทมเกิดอะไรมันนี่หมดแล้ว
เฮ้
ระวังลมแป้งยิง
ยเออ
เอาเฮ้ยหูวิ่งโอ้ยวิ่ง
เจ็ดแม่ง
นี่มันโหดยิ่งกว่าบอทอีกอะ
ไม่มันโหดยิ่งกว่าไอ้คนเล่นอีกไอ้เหี้ย
บอทคือไอ้เนี่ยมันบอทเกินบอทไปแล้วอะ
ไม่
มัน
มันบอทจนเป็นโปรแล้ว
กลายเป็นเทพเจ้าไปแล้วอะ
มันเป็นโปรแล้วไอ้สัสมันโปรแล้ว
พูดง่ายๆมันกะ เทพเจ้าไม่ใช่โปรมันเลยโปรแล้วเทพเจ้าไปแล้ว
J2 มันยังโอ้ยยัดแม่งยิงกู
นั่นแค่แปลกกัน
นั่นมันยิงแป๊กตัวแน่
มันยิงแป๊ก ยิงแป๊กเลยโดนหัว อุ้ยต้อง
เอ้ยเหี้ย
อุ้ยระวังมันชักลูกซองมาแล้ว
เหี้ยเอ้ย
ใครวะโยนปืนให้มัน
มึงไงแหละไอ้สัส นะครับเดี๋ยว
เห็นไหมบอดมันโหดอ่ะ
เราจะให้บอทได้ยืมพีกระสุนของผมไปนะฮะเพราะมันจะมีแบบ
อุ้ย
เฮ้ยเก็บเร็วเก็บเร็วแจกให้อะแล้วมึงยิงกู มาเพียง
แจกเหรอไหนวะแจก แจก
คนแย่งครับโดนแย่ง
อุ้ยมัน อุ้ยมันได้ของแถม
โอ้ยเหี้ย อย่ายิงกูอย่ายิงกู โอ้ยเหี้ย
มันได้ของแถมด้วย
ได้อะไรแบบวะ
มันได้ลูกซองแถมไปด้วย
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยโอ้โหยิงหัวไม่ตาย
ไอ้ กูฆ่าตัวตายดีกว่าแม่งให้มันฟัน
นี่ต้องเล่น MP7 ถึงจะหนุก ยิงหมดแม็กได้ตัวเดียว
ไอ้เหี้ยอะไรยิงกูวะ
เอาไปเออ
เจ็บแมมทำไมยิงไม่โดนไอ้สัตว์
บอทอะตอนถือปืนมันจะยิงมันจะยืนนิ่ง
อุ้ยเหี้ยมันขึ้นมาแล้วโอ้ย โอ้ยขี้โกงเลยยัดแม่ง
เอ้ยเอ้ยปืนแจกปืนแจกแจก แจก
มันเอาปืนกูไปอีก เฮ้ยหายไปไหนวะ
อุ้ยอุ้ยบอทมีบอทสอง
ทุยมีดบวก12ดาก็เนสมาจากไหนวะ เฮ้ยรอกูด้วยตู้เครื่องโอ้ย เฮ้ยกูอยู่บนตู้คอนเทนเนอร์เว้ย
เอา เอาไปเอาไป เอาไป
ทำอะไรกูพวกมึงจะทำอะไรกู
เอาไป
อยู่บน
เอาไปกันทุกคนเลย
เฮ้ยพี่ตูนแจกของครับพี่ตูนแจกของ เฮ้ยเหี้ยทำไมระเบิดมาทะลุตู้คอนเทนเนอร์ไว้สัตว์ โอ้ไอสัตว์เอ้ย อุตส่าห์ขึ้นมาได้แม่งไอหัวควายจริงๆเลย <laughs> มึงตัวอะไรวะไอ้เหี้ย มึงเร็วยิ่งกับโปยไอ้สัตว์มึงยังยิงไม่โดน
เอานี้ไป
โอ้
เอานี้ไปเอาเฮ้ย
ย เหี้ยโอ้ยวงแตกไอ้สัตว์
เอาเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
พระเจ้า นี่มันคนใช่ไหม เฮ้ยนี่มันบอทใช่ไหม
ไม่ใช่ เขาเป็นพระเจ้ากับชาติมาเกิด
โอ้ พระเจ้าหัวควาย
<laughs> ไม่ตาย
สัตว์เอ้ย แอบไว้แอบไว้
เฮ้ยใครยิงแป๊กมาอ่ะ ใครวะใครเจ็บแป๊กอะ เลือดเหลือแค่6แล้วแหละ
โอ้ยเหี้ยเอามีดฟันหัวไอ้
ว้าอ้าวเอ้ย
เจ็ดไหม ตายอนาถสัตว์
เอ้ามันยิงตรงไหนวะ อ่า
โอ้ยเหี้ยโอ้ย
อุ้ยอู้อู้ตบทะลุกำแพงได้ด้วยอู้
พระเจ้า
อัพบิงเยอะไปปะ ใช่ไหม
อาบิงบ้านงี้เจาะกอไอ้สัตว์
เจาะ
โอ้ยยัดแม่ง
เอาเราไม่มีจอเออเอ้ยเอาใครวะ
มันใครยิงกูวะโอ้ยเด็กสัตว์
โอ้ยโอ้โห MP
กลัวจริงๆเลย
MP7
บอทพวกเฮียนี่มึงเคยทำเฮียอะไรให้กูบ้าง กูอะไรกูไปทำอะไรให้มึงโหโกรธกูวะ โอ้ยเฮียไอ้เฮียแม่ง โอ้ P90 ก
มันจะคงไม่ใช้มีดูแล้วมันคงไม่ใช้มีดแล้วแหละมัน
P90 กู
มา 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 มา
มึงจะหมัดจะไม้จะมวยเฮียอะไรมึงก็มาไอ้สัส
มา เออ
โอ้ย P90 มึงเก็บทำไมอ่ะมึงไม่เอามายิงอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่มันขี้เกียจชักว่าวมันเลยไม่ชักปืนหรอกว่า
อุ้ยปืนมีเบ้าให้มึงชักด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ยเอาเฮ้ยโดดขึ้นมาเก็บปืนเลยเหรอ่ะ
โอ้ย โหแม่งช่างเมฟ มันทำอะไรกันวะโอ้โหแม่งเดินถอยหลังด้วย โอ้ย
เออ
เรียบร้อยโดนแล้วเราแพ้บอทแน่
มีดยังไม่รอดมันถือปืนเราจะรอดไหมเนี่ย ขึ้นไปข้างบนนี้ดีกว่า ไอตู้เคลื่อนที่อะ
ถ้าขึ้นได้อะอย่างที่กูบอกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
P90 กู
อุ้ยปืนใครวะ
เฮ้ยเหี้ย
ปืนเอาเกะกะจัดอะมันเอาปืนไปใช้ไอ้เกะกะมากปืนใครวะ
โอ้ยยัดแม่ไอสัตว์ห่วย
เห็นไหมอะเอาโยนปืนให้มันทำไมอะเกะกะมากเลยดูดิ
เออ จังเก่งกาจยิงแป๊บเดียวเราตายเหี้ยมากอะ
เรา <laughs> ดูแต้ม
เอ้ยตกตู้เนี่ย
ดูแต้ม โอ้
โอ้ ไอ้เหี้ยแม่ง AB7 หมูหวยใหม่เลย
ใครวะเอา MP7 ออกมาโอ้
มึงนั่นแหละกูใช้แต่P90บ้าวะ
โอ้ยโอ้โหอู้แม่งประทานลูกซองอู้แม่งประทานลูกซอง อู้อ้าวเอ้ยใครเอาพีเขาส่งออกมาวะ
เฮ้ยเหี้ยกูจะร้องอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้บอทที่คนได้ปืนหมดแล้วอ้าวยัง
เอ้า
อุ้ย อุ้ย
นอนฉีกแข้งฉีกขาเลยเนี่ยไอสัตว์
ว่าไงว่าไงเพื่อนว่าไงว่าไง <laughs> ว่าไง ยิงทำไมยิงทำไมมัน
เพื่อนเหรอเพื่อนเหรอเหี้ยเพื่อนเหรอยิงหัวแม่ง
อ้าว มันยิงทำไมมันยังไม่ยิงเราเลยเห็นป่ะไม่ยิง
อุ้ยเหี้ย
ว่าไงว่าไงเออ
เลือดกูโอ้ยมันขึ้นมาอะไรวะ กูว่าจะพูดว่าเลือดกูเหลือ9นะไอ้เหี้ยมันขึ้นมาป๊บกูกำลังจะพูดว่าเฮ้ยเลือดกูอ้าวเหี้ยไม่ตาย <laughs> อยู่ๆก็ตายเลย มึงเมพมากไอ้บอทเป็ด
เอาไปเอาไป ใครว่าโยนลูกซองลงไปอ่ะเห็นไหมมันเก็บแล้ว
กูจะ โอ้ย วันนี้กูจะชนะมันไหมเนี่ย
เอามันเก็บลูกซองชักมา
กูไม่นะมันแน่ นะครับบอทนะฮะมันก็เก่ง
อุ้ยอ้าวไม่ทัน
โอ้ย ไอ้สัตว์ปี90นิดแม่ยิงหัวกู อ๋อเสียบ นี่
เออ
เป็น B7 จริงเลย
ใครวะ MP7 เอาสไนด์ยิงกับมันดีกว่ามา
ทุยอะไรยิงกับมันทุย
เอาโยนไปเอาไป
เอา M4 ยิงแม่งเลยสัตว์
จะเป็นยังไงเมื่อบทถือสไนด์ ว่าไงเพื่อนว่าไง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 อ้าว
โอ้ย ใครเก็บ M4 กูไปวะยังไม่เก็บเลยบอทมาเก็บแล้ว
อ้าว
Blue team win.
นะครับวันนี้เราได้แพ้อย่างอนาจใจนะฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับทุกคนนะฮะถ้าใครเล่นโหมดฆ่าเครื่องจักรเนี่ย ผมขอแนะนำครับมึงเอาปืนให้มันครับมันจะได้สูสีกับมึงหรือไม่ก็เหนือกว่ามึงครับ อย่าไปโกงแน่ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม ถูกไหม
ไม่ใช่
ใช่ดิเหี้ยมึงเกรียนเหรอไม่ถ้าดีๆอ่ะ ก็ดีนะก็ให้บอทมึงถือปืน
คือให้เรา อะไร
มึงก็
ให้เราเลือกตับแปดแล้วก็โยนปืนให้มัน
ทุยเดี๋ยวก่อนให้ฟังก่อน <laughs> ก็คือ มันก็เหมือน Counter-Strike แหละบอทแม่งมึงเล่นปืนได้อ่ะไอ้นี่มันเล่นมีดไงเราต้องให้ปืนมันถึงจะสมจริง ใช่ป่ะ
อ๋อ บอทมันโดดดึงดึง
ดึงจะแม่เร็วสัตว์ด้วยแม่งมองยังไม่ทันเลย
มัน เป็นคนที่ว่า ถูกเซลล์อะไรวะมันโดนดัดแปลงเซลล์ผสมกับจิงโจ้
จริงโจ้ควยเลย
แล้ว ผสมจากจิงโจ้เอาเสือซีต้าเอามาใส่ในร่างกาย เอาเสือกับจิงโจ้เข้ามาในร่างกายมันเลยวิ่งเร็วแล้วโดดสูงอย่างนี้
สูงยังกับเป็ดเนี่ยนะ
ใช่
สูงยังกับ
แล้วเรื่องปืนนี่ก็คือเอาสมองคนฉลาดเอามาใส่
โอ้โห กูว่ามึงอย่าเล่นเลย ถ้าคุณไปเจอใครที่เล่นแบบบอทแบบเนี้ย คุณคิดว่ามันเป็นโปรหรือว่ามันเป็นเหี้ยอะไรก็เรื่องของมันนะ
โปรอย่างเดียวแหละโอ้โห เลยคิดว่าเป็นอะไรอีกอ่ะ มันมีแต่บอทว่าที่โดดสูงได้
เออรู้
มีไอ้ชาโดดสูงได้ด่าอะไรก็ไม่รู้ เอ้าปิดห้องไหมอ่ะ
มึงจะปิดมึงมีปัญหากูเปล่า โอเคครับเราค่อยไปเจอกันในวันหน้านะฮะก็
เอ้า
ตอนนี้
วันหน้าวันไหนอ่ะ
พวกเราก็ขอลากันไปก่อนเว้ย ใช่ป่ะ พวกเราขอลากันไปก่อน
บ๊ายบายอาจจะไม่เจอกันตลอดชีวิต
ทุย โอ้พูดได้ดีมากเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับก็ค่อยเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย